ข่าวดีมาแล้ว ครม.อนุมัติแล้ว บัตรคนจน รับเงินเพิ่มคนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ได้รับเงินวันไหน ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวก็ได้รายงานข่าวนะคะว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ได้มีมติเห็นชอบในหลักการการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากคำสั่งเพื่อระงับยับยั้งและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เช่นมาตรการคนละครึ่งในเฟสที่ สาม แจกเงินคนละ สามพัน บาทจำนวน สามสิบเอ็ด ล้านคน คิดเป็นวงเงินงบประมาณ เก้าหมื่นสามพัน ล้านบาทระยะเวลาเดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมกันนี้ยังอนุมัติโครงการเราชนะจำนวนกลุ่มเป้าหมายประมาณ สามสิบสองจุดเก้า ล้านคน เพิ่มอีกสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท เป็นระยะเวลา สอง สัปดาห์ กรอบวงเงิน หกจุดเจ็ด หมื่นล้านบาท โดยให้การใช้จ่ายสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมถึงโครงการม สามสิบสาม เรารักกัน จำนวนกลุ่มเป้าหมาย เก้าจุดสองเจ็ด ล้านคน โดยเพิ่มวงเงินช่วยเหลือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม อีกสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท เป็นเวลา สอง สัปดาห์ วงเงินรวม หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ล้านบาท โดยให้ใช้จ่ายสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากนี้ยังอนุมัติขยายวงเงินให้กับโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนระยะที่ สาม ให้กับประชาชนจำนวน สิบสามจุดหกห้า ล้านคน ให้เงินค่าครองชีพแก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนเพิ่มเติมเดือนละ สองร้อย บาท เป็นระยะเวลา หก เดือน ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมแล้วก็จะได้รับเพิ่มอยู่ที่คนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท และเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษ จำนวนกลุ่มเป้าหมาย สองจุดห้า ล้านคน เพิ่มเติมเดือนละ สองร้อย บาท เป็นระยะเวลา หก เดือน ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่นะคะก็คือข่าวดีนะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะได้รับเงินในการรูดซื้อสินค้าเพิ่มเติมอีกเดือนละ สองร้อย บาทนะคะ ก็จะได้รับตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ รวมระยะเวลา หก เดือนนะคะ เดือนละ สองร้อย บาทนะคะ รวมแล้วก็จะได้รับอยู่ที่คนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมและฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ